คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง พันท้าย พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
สมัยก่อนยังไม่มีปัญญาไปขอนแก่นไปอุดรไปหนองคายบึงกาฬยังไม่มีปัญญาหรอกก็ตรงนี้แหละ
ครับ นี่แหละ
การบูชาพ่อแก่ก็ดีพิฆเนศก็ดีแม้แต่คนบางคนเนี่ยชอบบูชาเนี่ยความติดขัดอะไรเขาก็จะได้ของสิ่งนั้นขึ้นมาใช่ไหมก็บูชาไป
อาสมพ่อแก่ตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนวัดพระพิเรนและเป็นที่ตั้งของสมาคมสงเคราะห์สหายศิลปินเป็นสถานที่เก็บหัวโขนและเศียรพระครูที่ใช้ประกอบพิธีครอบครู เรื่องราวความเป็นมาและบุคคลสำคัญของสมาคมสงเคราะห์สหายศิลปินก่อตั้งโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศนาคสวัสดิ์เพื่อช่วยยกมาตรฐานการแสดงดนตรีและนาฏศิลป์ให้สูงขึ้น และยังได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและศิลปกรรมไทยหลากหลายแขนงโดยเฉพาะปีพาทย์และลิเก ภายในวัดพระพิเรนยังมีหลวงพ่อดำที่ประดิษฐานเป็นเนื้อนาบุญอยู่ภายในวิหารวัดพระพิเรนมาอย่างช้านานมีความเก่าแก่มากและสร้างเมื่อปีพ.ศ.ใดนั้นยังไม่ปรากฏแน่ชัด
นี่โอ้โหนี่เขาทำใหม่หมดเลยเหรอ
ครับ
จริงๆแล้วตรงเนี้ยตัวเองมีความผูกพันมากๆเลยหรอป่ะ
ครับ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนตัวเองก็จะ ถ้ามีปัญหาก็ชอบมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นั่งทำอะไรพี่
เออ
นั่งคุยกับพระอันนี้เชื่อเองนะเพราะว่าหนึ่งมันอยู่กลางเมืองมันอยู่กรุงเทพเรามาง่ายไงตัวเองนึกออกป่ะสี่แยกวรจักรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ครั้งหนึ่งตัวเองก็ถามว่าเป็นมดดำขนาดเนี้ย
ครับ
ครับ
ชีวิตเคยโดนโกงแบบสิบเจ็ดล้านเลยอ่ะ
สิบเจ็ดล้านเลยเหรอพี่ แล้วพี่ทำไงอ่ะ
แล้วตอนนั้นอ่ะตัวเองก็ไม่ได้มีเงินเยอะนึกออกป่ะก็ไม่ได้แบบว่ามีเงินเยอะตอนนั้นเขาบอกให้ไปลงทุนตึก
ครับ อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
พี่หนุ่มกรรชัยเตือนแล้วด้วยนะ
ครับ
อย่าอย่านะ
มดอย่านะอย่านะไม่เชื่อ
อืม
จนพี่แบบว่า วันหนึ่งแบบว่าวันที่เงินมันหายไปมันใจหวิวเนาะก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบว่าตอนนั้นไม่ได้อธิษฐานเลยนะแล้วก็นั่งเครียดเสร็จแล้วปุ๊บก็เขย่าเซียมซีเนี่ยแหละ
อ่ะฮะ
ครับ
แล้วเซียมซีมันบอกว่าไงรู้ป่ะ
บอกว่า
หนี้ที่หายไปไม่มีวันได้คืนหรอก
เฮ้ย
จริงป่ะ
จริง
อุ้ยแล้วแล้วรู้สึกยังไงอะพี่มันก็ใจแป้วเลยนะ
แล้วจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้คืนจริงๆนะ
โอ้
อีกครั้งนึงก็เลยอธิษฐานว่าท่าน
ครับ
ไม่ได้คืนอ่ะถือว่าเป็นแบบว่าเราคงไปเอาของเขามาเมื่อชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แต่ก็ขอให้รอดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันก็รอดนะ
ยังไงพี่
อืม
มันก็จะแบบว่ามีงานมีเงินมีอะไรที่แบบว่ามันคงไม่ได้วันเดียวได้สิบเจ็ดล้านนั่นคือคนโกหกนึกออกป่ะ
ครับ ครับ
พี่ก็เลยเชื่อว่าทุกครั้งที่มีปัญหา พี่ก็จะมานั่งอยู่ในโบสถ์เนี้ย ถามถามคนที่นี่สิจริงป่ะเมื่อก่อนเนี้ย
ใช่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่มด
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนมดดำก็ตั้งแต่มดดำเป็นแบบดีเจปกติเลยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับพี่มดดำมานานมากมาหลายปีแล้วอ่ะเห็นเห็นเจอกันมาหลายปีแล้ว
แต่ ใช่แล้วก็จะหลบอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ครับ ใช่
ไม่ได้เป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียงด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนทุกวันนี้ด้วยนะ
ใช่
แทบไม่อยากจะเชื่อนะว่าพี่มดดำคือมามาที่นี่ตั้งนานแล้ว
แล้วก็ มดดำไม่รู้ประวัติด้วยนะพระองค์นี้เป็นไงจนถึงวันนี้ตัวเองมาทุกปีก็ยังไม่รู้ว่าวัดที่ประวัติเป็นยังไงด้วยซ้ำไปด้วยนะ
ครับ
แต่รู้ว่ามาแล้วแบบว่า มันมีทางออกของชีวิตอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วหลวงพ่อองค์นี้คืออะไรฮะ
หลวงพ่อดำครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดพระพิเรน
อืม อืม
ครับผม องค์เนี้ย ไม่ทราบปีที่แน่นอนเพราะว่า หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดพระเทพคุณาทานผลชินปุตโตเนี่ยท่านไปเจออยู่ที่โคนต้นโพ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วคือญาติโยมเนี่ยคนบริเวณวัดเนี่ยมาไหว้หลวงพ่อเยอะมากมาขอโชคขอลาภแล้วได้
หลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปปางประทับนั่งลงรักปิดทองหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูงถึงรัศมีหนึ่งเมตรเศษ มีตำนานเล่าว่าในสมัยพระเทพคุณากรดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้เกิดนิมิตหมายอันดีไปพบพระพุทธรูปปูนปั้นสีดำตั้งอยู่ใต้ต้นโพบริเวณศาลาหลังพระอุโบสถท่านจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ในวิหารจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผู้ที่เข้ามากราบไหว้ต่างสมหวังและพบเจอกับปาฏิหาริย์ต่างๆในชีวิต
คือจริงๆวิหารเนี่ยสร้างนานแล้วตั้งแต่สมัยประมาณรัชกาลที่สามแล้ว
ครับ
แต่ว่าเพิ่งนิมนต์หลวงพ่อมา
ตั้งแต่
เมื่อสัก
อืม
รัชกาลที่สาม
ใช่ครับ
ดูบวชยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย
อืม
ดูดิ
อืมครับ
อันนี้ไม่รู้นะพี่มดผมก็ได้เข้ามาช่วยเนี่ยมาร่วมบูรณะพระวิหารหลวงพ่อดำเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเรื่องของโชคโชคลาภนี่เหมือนเหมือนเป็นศูนย์เลยนะ
พี่ก็ไม่มี
ครับ
คือจะมีโชคเรื่องของการทำงานมากกว่าแต่ว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรไม่ค่อยมี
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะมันนำมาที่เนี่ยตอนนั้นเป็นแค่ดีเจมันก็ไม่ได้มีรายการทีวี
ครับ
อยู่ดีๆไปเจอพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยถือว่าคนที่มีพระคุณกับฉันคือหนุ่มกรรชัย
อ๋อ
อืม
ปรากฏว่าหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นเป็นพิธีกรที่เป็นดีเจที่ปากเสียปากไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็แบบว่า มาขอเนี่ยขอให้หนูอะพลิกชีวิตแบบว่ามันโดนโกงไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
ครับพี่มด
โดนโกงแบบว่าโดนโกงไปเป็นสิบสิบมันไม่เหลือแล้วอะ
เออมันไม่เหลืออะไรแล้วพี่ทางออกสุดท้ายคือมาที่นี่
จริง ถูกก็มาไม่มีอะไรด้วยรู้แต่ว่ามาทำบางสกุลเป็นบาง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
สกุลตาย
ครับ
ก็คือเอาผ้าขาวผมนะคือไม่ไม่ทางออกอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็มาขออยู่ดีๆอ่ะรายการตีท้ายครัวโทรมามดดำมาเป็นพิธีกรให้หน่อยสิ
อ้าว
อืม
แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ขนลุก
ตีท้ายครัวสิบหกปีแล้วอ่ะ
โอ
นี่ขนลุกไม่น่าเชื่อ
้
สมัยก่อนยังไม่มีปัญญาไปขอนแก่นไปอุดรไปหนองคายบึงกาฬยังไม่มีปัญญาหรอกก็ตรงนี้แหละ
ครับ นี่แหละ
ตรงนี้เราก็จะไปศาลหลักเมืองสองที่
ครับ
ครับ
แล้วอย่างหลวงพ่อดำเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
หลวงพ่อดำเป็นพระต้องบอกเป็นพระคู่ชุมชนนะครับ
ครับ
เหมือนเป็นจุดรวมใจ
อืม
ครับ
เวลามีทุกข์เวลาไม่สบายใจก็จะมาไหว้
ครับ
ครับหรือแม้แต่ตรงเนี้ยโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าคนไหนที่เขาป่วยหนักๆญาติเขาก็จะมาไหว้ขอหลวงพ่อ
ครับ
เท่ากับว่าเท่าเท่ากับที่ผมทราบเนี่ยเท่ากับเรื่องของโชคลาภก็ได้นะหลวงพ่อดำหน้าที่การงานก็ได้นะ
ครับ ก็ได้
ใช
พูดถึงบารมีแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำนี่
่
ครับ
แทบจะทุกเรื่องนะ
ซึ่งบอกตรงๆว่าผมก็เพิ่งทราบ
ครับ ครับ
จริงๆเออว่าตรงเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ยด้วยเออ
แล้วที่สำคัญมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านเจอที่ต้นโพอะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่า คนมาขอโชคลาภเยอะมาก
อืม
ขอเยอะตอนไปเจออะ มีตะปูปักอยู่ที่อกหลวงพ่อด้วย
โอ้
เดี๋ยวฮะ
ใช่ครับถ้าตามความเชื่อก็เหมือนการสะกดนะครับ
ครับ อ๋อแล้วแล้วพอตอนที่หลวงพ่อได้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 เจอหลวงพ่อดำก็คือเอาตะปูออกแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อย
ก็เอาตะปูออกแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อขึ้นมาตรงนี้
อืม
ครับ
โอ้โหไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะครับ
การบูชาพ่อแก่ก็ดีพิฆเนศก็ดีแม้แต่คนบางคนเนี่ยชอบบูชาเนี่ยความศรัทธาของคนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาบูชาแล้วเขาดีเขาได้โชคได้ลาภเขา ติดขัดอะไรเขาก็จะได้ของสิ่งนั้นขึ้นมาใช่ไหมก็บูชาไปเถอะ
หากจะพูดถึงอาจารย์ที่มีความรู้ด้านการปั้นพ่อแก่ ชื่อของอาจารย์เทียมซิวใจเอื้อคงจะเป็นอีกหนึ่งชื่อที่คนในวงการรู้จัก ท่านเป็นศิษย์สายพุทธาคมบรมครูปู่เที่ยงน่วมมานา ซึ่งเป็นบรมครูการปั้นพ่อแก่ยุคเก่า ครูเทียมเชี่ยวชาญด้านการปั้นพ่อแก่ ทั้งยังมีวิชาการสักยันต์และเมื่อได้เข้ามาอยู่ในศาสตร์เหล่านี้ ก็ทำให้ท่านได้เจอปาฏิหาริย์กับตนเองอย่างนับไม่ถ้วนมาแล้ว ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณว่ารูปปั้นหรือเครื่องรางจะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น จะอยู่ที่มวลสารที่นำมาประกอบกันว่าจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์
พ่อเที่ยงน่วมมานาปรมาจารย์ศักดิ์เป็นอาจารย์ของผมเนี่ยครับเป็นดินหมดนะครับ พวกนี้เป็นดินเจ็ดป่าช้าที่ผมทำเนี่ยครับเก่ามากครับ หยิบขึ้นมาก็หลุดแล้วครับ อัฐิกระดูกนั้นเลยครับเห็นไหมครับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ บรมครูผู้ปั้นนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีคาถาติดตัวด้วย
ฤาษีเขาบอกไม่มี ไปเชื่ออะไรไปทำไมบูชาฤาษีพระมีไม่ไหว้ คำว่าคำศรัทธาเนี่ย มันเกิดอยู่ในจิต ถ้าคุณศรัทธาไม่ว่าอะไรหรอกครับ ถ้าคุณไม่ศรัทธา พระที่คุณแฝงเต็มคอนะก็ ปกป้องคุณไม่ได้หรอก
ถ้าสมมติเวลาที่จะต้องไปทำงานอะไรเงี้ยคนรักคนเมตตาเนี่ยก็จะมีก็จะมีพ่อแก่องค์เนี้ยแหละ
ครับอืม แอบได้ยินมาพี่มดว่าเหรียญรุ่นเนี้ยเก้าวันเก้าคืนนะ
ใช่
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง พันท้าย พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น